สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้สมองถือว่าเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งที่สำคัญของร่างกายของเรานะครับตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาจนกระทั่งเราไม่อยู่บนโลกใบนี้นะครับสมองก็จะอยู่เคียงข้างอยู่คู่กับร่างกายของเราตลอดไปนะครับในส่วนหนึ่งเองเนี่ยนะครับเนื่องจากสมองมีความสำคัญนะครับในเรื่องของการเป็นศูนย์ในการควบคุม control ส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าเราจะขยับร่างกายเราจะเสียงที่เราได้ยินหรือภาพที่เรามองเห็นก็แล้วแต่รวมถึงในเรื่องของการจดจำนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเป็นความสามารถของสมองล้วนๆเลยนะครับสมองเปรียบเสมือนกับเป็นเขาเรียกว่าหน่วยประมวลผลกลางของร่างกายของเรานะครับวันนี้ในส่วนของสมองเองนะครับเขาบอกว่าภายในสมองของเราเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์นับล้านล้านเซลล์นะครับในขณะเดียวกันนะครับส่วนหนึ่งที่บอกว่ามนุษย์เองนะครับจะมีความฉลาดมากน้อยเพียงใดเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับแล้วก็ส่งนะครับกระแสไฟฟ้าอย่างอ่อนๆที่เกิดขึ้นในภายในเซลล์สมองของเรานะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าบุคคลที่เขามีความฉลาดนะครับก็จะมีการส่งกระแสประสาทมีการส่งไฟฟ้านะครับระหว่างเซลล์สมองเนี่ยนะครับที่มีปริมาณมากนั่นเองนะครับในส่วนหนึ่งเองเนี่ยนะครับในภาวะของการที่เราใช้สมองอย่างหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอดนอนนะครับเรื่องของการอ่านหนังสือระยะเวลานานๆการดื่มแอลกอฮอล์ก็แล้วแต่นะครับเมื่อเราใช้สมองไปในระยะเวลานานๆมีการใช้สมองไปเรื่อยๆเนี่ยสมองจะเกิดอาการล้านะครับสมองจะสร้างนะครับส่วนที่เรียกว่าอนุมูลอิสระเกิดขึ้นภายในสมองเรา อนุมูลอิสระเหล่านี้นะครับเขาจะไปขัดขวางกระบวนการรับแล้วก็การส่งกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับนั่นจึงเป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งเราอดนอนเราอ่านหนังสือมากๆนะครับหรือว่าเราทานแอลกอฮอล์ก็แล้วแต่เราจึงรู้สึกว่ามันคิดอะไรไม่ค่อยออกมันเบลอนะครับเป็นแบบนั้นเลยนะครับในขณะเดียวกันนะครับวันนี้เองเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีสิ่งดีๆนะครับที่ถือว่าเป็นนวัตกรรมของโลกเลยนะครับที่ประเทศอินเดียเองเนี่ยเขามีพืชชนิดหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าพรหมิ พรหมิเองนะครับถูกใช้มาเมื่อประมาณ สามพัน ปีที่แล้วนะครับประเทศอินเดียเองครับถ้าเรารู้นะครับที่มาที่ไปของเขาเนี่ยถือว่าเป็นต้นกำเนิดถือว่าเป็นบ่อเกิดของศาสนาหลายศาสนานะครับไม่ว่าจะเป็นซิกเป็นพราหมณ์เป็นฮินดูรวมถึงรวมถึงพุทธก็แล้วแต่นะครับในสมัยก่อนเองครับในเรื่องของการจดบันทึกนะครับกระดาษไม่มีครับปากกาดินสอไม่มีครับวิธีการนะครับจดบันทึกส่วนใหญ่ก็คือเป็นการบอกเล่าแล้วก็ให้จดจำนะครับบอกจากรุ่นสู่รุ่นนะครับให้จำต่อๆกันไปนะครับในขณะเดียวกันครับที่อินเดียครับเนื่องจากเป็นต้นกำเนิดของศาสนาหลายศาสนานะครับมีในส่วนของคัมภีร์ในส่วนของนักบวชต่างๆครับที่เขาต้องมีการจดบันทึกนะครับที่สมองของเขาในการที่จะสวดมนต์นะครับทำคัมภีร์ต่างๆก็แล้วแต่นะครับก็เลยมีการก็เรียกว่ามีการนิยมอย่างแพร่หลายครับในการนำพืชชนิดนี้ครับ เอามารับประทานกันนะครับพืชพรหมิชนิดนี้นะครับถูกรับประทานเป็นที่นิยมในการรับประทานของหมู่นักบวชเมื่อประมาณ สามพัน ปีที่แล้วนะครับ